เข้าสู่ช่องแอน Channel วันนี้ตำรวจมาทำไมคะ ก็น่าจะมาบอกเรื่องนะคะ การป้องกันระมัดระวังในเรื่องของ
ถ้าเป็นการ
โคนะคะใช่ไหมคะ
เป็นการรวมคน ก็ไม่ได้
ไม่ลำก็เว้นระยะห่าง1 วาค่ะ
ถูก
ชุมนุมกันนะครับ
ให้ล้านหนึ่ง
ติดกันควันถุงมันว่า
นี่ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้
คุณตำรวจครับผมไม่ให้อยู่รวมกันเกินกี่คนครับ
ลักษณะการรวมกันเป็นกิจกรรมลักษณะว่าแห่ว่าคุณ ประจำปีอย่างนี้นะ
ให้ห่างกันบอก
เขาก็ให้ มี
เออบ่ให้มีก็สิบ่มี ดึกๆข่อยก็สิมีคือเก่า
มันเป็น การของจังหวัด มันมีความผิดประกอบที่ตัว โอ้เราบางงานเขากับเว้นเสียเว้นเจ้า ทำความเข้าใจ
ถูกแล้ว
ง่ายๆไปเฮ็ดนี่ที่เฮ็ด
เออถูกแล้วแหละ
อีลอยทางไหนล่ะอีลอยเรียกไปใส่
อีลอยกระพูนอยู่บ้าน โลกส้นตูสูงอีลอยนะอีลานะ
อันนั้นมันเป็นอะไรบางเหี่ยว
บางเหี่ยวนะก็ไปจับเอาซะ
ฮะขนาดตำรวจจะได้ไปได้ป่ะ
เอาโชคดีลูก
คุณตำรวจคะ
ครับ
แล้วถ้าเป็นการรำแบบเว้นระยะห่างล่ะคะ
ระยะห่างเขาก็บอกว่า1 เมตร
มันก็เป็นกิจกรรมมันคือเป็นการร่วมคนเนาะ มันก็บ่ได้ หมายความว่า ช่วงนี้เขาให้เว้นเขาก่อนเพราะว่า มันระบาดรุนแรงนะครับ
ก็ดีคือกันนั่นแหละเนาะ
ของกาฬสินธุ์นี่16ไร่แล้วเขาก็แข่งมันเข้มก็เฮาอยู่
หรือถ้าเขาต้องการให้รำจริงๆสัก3 ถึง 5 คนอย่างนี้ยังได้ไหมคะ
มันเป็นลักษณะว่าเป็นการร่วมคนหรือยังลักษณะว่าร่วมคนหลายๆคนขึ้นไปหลายกว่า2 คนก็บ่ได้นะครับ
เกินกว่า2 คนไม่ได้
มันงดซะช่วงนี้นะช่วงเป็นช่วงโควิดเนาะ
มันหนักแล้วเนาะ
มันหนักแล้วมันระบาด
จุ่มกันเยอะ
เขาสิเอา
แล้วถ้า
แยกห่าง
ท่านคะแล้วถ้าหนึ่งคนได้ไหมคะ
พอได้อยู่ครับ
หนึ่งคนรำหนึ่งคนได้เนาะ
แล้วบัดนี้เนาะ
ค่ะ ถ้ารำหนึ่งคนได้นะคะ
ได้ก็เว้นระยะห่างนะครับ
ถ้าสองคนก็เว้นได้ใช่ไหมคะ สองคนเว้นได้ไหมคะ ถ้า FC เขาให้รำอวยพรสองท่าน อย่างเงี้ยเว้นได้ไหมคะ
มันเป็นการรวมคนเป็นไอ้ลักษณะว่าเป็นแห่เป็นอะไรเป็นงาน
อ๋องานรื่นเริงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
กินเหล้าก็ไม่ได้
อ๋อค่ะ
มาตรการตัวนี้มีน้ำพยาบาลได้เพิ่นสิไป ออกหอกระจายข้าวอีกมาแล้ว
ค่ะค่ะ
ก็ไอ้ทางอัน สาธารณสุขของอันรพสตควบคุมจะไม่เท่านึง
ค่ะ
เขาสิว่าอันนี้มาเว้าสู่ป้าว่าทางซื้อแจ้งเพิ่น
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
มากๆเลย
เอารถที่อยู่แต่
นะคะ ก็พี่ตำรวจก็มาแจ้งข่าวเรื่องโควิดนะคะ ให้เราป้องกันนะคะ ไม่ว่างดการจัดกิจกรรมนะคะ
เห็นว่าห้ามรวมคนเกินตั้งแต่2
นะคะ
คนขึ้นไปแล้วก็ต้องรำครั้งละคนครับทีนี้นะครับ
ทีนี้ถ้าใครจ้างรำก็รำครั้งละ1คนนะคะ
ได้ทีละคน
รำได้ครั้งละทีละ1คนนะคะ2 คนไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่ได้2 คนนะคะ นะคะป้าริศจ้าสบายดีนะคะ ขอบคุณนะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแอน Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ